สนมแพทย์คลั่งเลือดตอนที่แปดสิบหก เป็นการทดสอบที่ยอดเยี่ยมจริงๆ คุณหนูไม่กังวลเรื่องแต่งงานอีกแล้ว แน่นอนว่าคนเก่งอย่างคุณหนูต้องคู่ควรกับคนเก่งไม่แพ้กัน แต่นางเป็นคุณหนูของจวนแม่ทัพเป็นเกียรติมากที่ได้รับความโปรดปรานจากผู้ชายสูงส่ง ผู้ชายสูงศักดิ์ทั้งสามคนนางกล้าทดสอบพวกเขาได้ยังไง เอาเรามาเป็นเขาไหมล่ะ ไม่รู้จริงๆ ว่าคุณหนูเซินคนนี้คิดอะไรอยู่ ยังจะมีการทดสอบอีก หากมีใครดีพอๆกับชายผู้สูงศักดิ์ทั้งสามคนมาปรากฏต่อหน้าข้าแล้วก็ข้า ข้าจะรีบวิ่งเข้าหาเลยล่ะ ทดสอบหรือแม้เซินเทียนฮวาคนนี้จะมีความสามารถอยู่บ้างแต่นางแตกต่างจากสาวทั่วไป แต่กลับต้องการทดสอบชายผู้สูงส่งแบบนั้นนี่มันฝ่าบาทหม่อมฉันว่าเราดูเซินเทียนฮวาจะทดสอบยังไงก่อนเถอะเพคะ ได้สิเซินเทียนฮวา เจ้าบอกมาว่าเจ้าต้องการทดสอบอะไร ทดสอบทำอาหารเพคะ ผู้ชายทุกคนต่างอยู่ห่างไกลจากห้องครัว องค์ชายผู้สูงส่งเหล่านี้จะรู้เกี่ยวกับการทำอาหารได้อย่างไร ดังนั้นฉันจึงจงใจเสนอการทดสอบเพื่อปฏิเสธพวกเขาโดยตรง ทำอาหารหรือ เซินเทียนฮวาการทดสอบนี้ยุ่งยากเกินไปหรือเปล่า ทดสอบทำอาหารหรือพวกเขาทั้งสามคนเป็นคนในราชวงศ์ต่างก็คาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิดจะทำอาหารไปได้ยังไงล่ะ ฝ่าบาทเทียนฮวาทราบดีเพคะว่าการทดสอบนี้ไม่สมเหตุสมผลเลยสักนิด แต่เทียนฮวาอยากแต่งงานกับผู้ชายที่สามารถดูแลครอบครัวด้วยการทำอาหารอร่อยๆเพคะ อะไรนะทำอาหารหรือ งานในห้องครัวไม่ใช่ของผู้ชายแต่เป็นของผู้หญิงไม่ใช่หรือ นี่เซินเทียนฮวาจะให้ผู้ชายทำเรื่องแบบนี้หรือ นั่นสิชายทั้งสามคนเปรียบเหมือนเทพเจ้าต่อหน้าหญิงสาวทั่วไป ส่วนเทียนฮวาคนนี้จู้จี้จุกจิกจริงๆหยิ่งผยองเกินไปแล้วลองมาเป็นเขาดูไหมล่ะพูดมากจัง เป็นแค่ลูกสาวของจวนแม่ทัพแต่กำเริบเสิบสานจริงๆได้เช่นนั้นก็แข่งกันเถอะข้าทำได้แน่นอน ที่แท้ก็เป็นการทดสอบการทำอาหารเทียนฮวาจนถึงตอนนี้เจ้าก็อย่าตกใจล่ะ โอ้ไม่ทำอาหารหรือ <laughs> ดูเหมือนว่าข้าต้องชนะแน่ๆ บุรุษในแคว้นเซี่ยต่างอยู่ห่างต่างอยู่ห่างไกลจากห้องครัว แต่เราแคว้นตงหลิงไม่ใช่ถึงเวลาที่ข้าจะจะแสดงความสามารถแล้ว ส่วนอีเนี่ยเหรอ อีข้างหลังเนี่ย ทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง ก็ได้ข้าทำก็ได้ แม้ว่าการเข้าร่วมการทดสอบจะทำให้ข้าสูญเสียเกียรติขององค์รัชทายาทแต่น้องสองและผู้สืบทอดตงหลิงต่างก็เข้าร่วม หากข้าไม่เข้าร่วมก็แปลว่าข้ากับพวกเขาน่ะสิ เราก็เราต่างก็เติบโตขึ้นในวัง มีแต่คนรับใช้คอยปรนนิบัติ ข้าไม่เชื่อหรอกฝีมือการทำอาหารของพวกเขาจะดีไปกว่าข้า เอาอย่าลืมสิว่าคนหนึ่งไปสนามรบทำอาหารก็ต้องเป็น อีกคนหนึ่งอยู่แคว้นตงหลิง วัฒนธรรมต่างกัน เออใช้หัวคิดหน่อย ฝ่าบาทเนื่องจากพวกเขาเต็มใจที่จะเข้าร่วมการทดสอบ ก็ให้พวกเขาแข่งขันกันเถิดเพคะมิเช่นนั้นเรื่องงานแต่งของเซินเทียนฮวาคงจะต้องหยุดชะงัก ได้ เช่นนั้น พวกเจ้าก็แข่งกันเถอะเซินเทียนฮวาเจ้าบอกกฎเกี่ยวกับการแข่งขันสิ เรื่องงานแต่งงานของเซินเทียนฮวาควรจัดให้เสร็จโดยเร็วที่สุดมิเช่นนั้นพวกเขาสามคนจะคอยรบกวนข้าเรื่องงานแต่งงานอีกเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวจริงๆแอบสงสารจักรพรรดินะเนี่ย เช่นนั้นภายในหนึ่งชั่วยามให้พวกท่านนำให้พวกท่านทำเมนูพิเศษของตัวเอง ใครทำอร่อยที่สุดจะชนะแต่เงื่อนไขก็คือไม่อนุญาตให้ใครช่วยพวกท่านต้องลงมือทำด้วยตัวเอง จนถึงตอนนั้นฉันจะสามารถปฏิเสธที่จะแต่งงานกับพวกเขาได้เพราะว่าอาหารทุกจานไม่อร่อยอีอีอีคิดผิดคิดใหม่นะนะหนูหนึ่งชั่วยามต่อมาพระเจ้าว่าใครจะชนะ เออ ก็พูดยากนะ เห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับการทำอาหารเลย แม้แม้ว่าจะทำออกมารสชาติก็เกรงว่าจะแย่มาก <coughs> พระเจ้านี่ใครกันนะทำไมถึงมอมแมมแบบนี้ นี่พอมองดูแล้วเหมือนว่าจะเป็นองค์รัชทายาทไม่ใช่หรือ นี่องค์รัชทายาททรงทำคือเมนูอะไรน่ะ มันไม่เหมือนถ่านดำๆเลย จะกินได้หรือ คุณหนูองค์รัชทายาทดูไม่เหมือนคนทำอาหารเลยเจ้าค่ะ ดูเหมือนผู้ที่เพิ่งมาจากการลี้ภัยมากกว่า <laughs> ปึง อุ้ยนึกว่าโดนแมว นี่คืออาหารที่ข้าทำ ต้องลงโทษเซินเทียนฮวาบททดสอบอะไรกันทำให้ข้าต้องลำบากขนาดนี้ เอ้าทำไมเป็นเอง ขนาดเราทำครั้งแรกยังไม่แย่ขนาดนี้เลย นี่เป็นแค่ละครฉากหนึ่งเท่านั้น คนอื่นไม่รู้แต่ข้ารู้ว่าเซิน เอ้า เฮ้อนี่เป็นแค่ละครฉากหนึ่งเท่านั้น คนอื่นไม่รู้แต่ข้ารู้ดีว่าเซินเทียนฮวายึดติดกับข้ามากแค่ไหน ไม่ว่าอาหารของข้าจะรสชาติแย่แค่ไหนสุดท้ายนางก็จะเลือกข้า องค์รัชทายาททรงทำเมนูอะไรหรือเพคะ หรือว่าปกติแล้ว องค์รัชทายาทเสวยถ่านเป็นอาหาร เซินเทียนฮวา เจ้าบังอาจมาก กล้าดูถูกสิ่งที่ข้าทำหรือ เจ้าเชื่อหรือไม่ว่าข้า พอแล้ว เจ้าดูสารรูปตัวเองตอนนี้สิ ยังไม่รีบไปอาบน้ำอีก ไปใส่หัวไป โอ้รัชทายาทผู้สง่างามกลายเป็นแบบนี้ ได้ยังไงหน้าขายหน้าเหลือเกิน
คุณหนูเซินลองชิมของข้าสิ ข้าใช้เวลาส่วนใหญ่ในสนามรบบางครั้งก็ล่ากระต่ายหรือหมูป่าย่าง และเลือกสมุนไพรในป่าที่กินได้มาทำซุป แม้ว่าข้าจะทำอาหารชั้นเลิศไม่ได้แต่อาหารง่ายๆก็ไม่มีปัญหา
ว้าว หน้าตาไม่เลวเลย อยากกินแล้วอ่ะ
นึกไม่ถึงเลยว่าผู้สืบทอดตงหลิงจะทำอาหารได้
และกลิ่นหอมมากด้วยรสชาติต้องอร่อยแน่ๆ คนในราชวงศ์ที่สามารถทำอาหารแบบนี้ได้ใช่หายากเหลือเกิน
บอกแล้วคนในสนามรบมันก็ทำได้
ข้าคิดว่าคนที่ชนะเลิศต้องเป็นผู้สืบทอดตงหลิงแน่ๆ คุณหนูรีบชิมเลยเจ้าค่ะ หน้าตาไม่เลวเลย
นึกไม่ถึงเลยว่าอาหารที่ผู้สืบทอดตงหลิงทำจะอร่อยมาก เนื้อย่างมีความกรอบนอกนุ่มในอร่อยจริงๆ ตอนที่แปดสิบเจ็ด เป็นเช่นไรบ้าง เนื้อย่างของข้าอร่อยหรือไม่ ข้าไม่ได้อวดหรอกนะ แต่เรื่องนี้ไม่มีใครเทียบข้าได้หรอก หลังจากเจ้าแต่งกับข้าแล้วข้าสามารถทำเนื้อย่างให้เจ้ากินทุกวันได้เลย
ว้าวผู้สืบทอดตงหลิงดีเกินไปแล้วข้าอยากกินเนื้อย่างทุกวันเหมือนกัน
อ่ะน่าอิจฉาจริงๆคุณหนูเซินหากมีผู้ชายคนไหนเต็มใจทำอาหารให้ข้าทุกวันข้าต้องมีความสุขแน่ๆ กินเนื้อย่างทุกวัน ก็คงเบื่อแย่ ยิ่งไปกว่านั้นหากกินเนื้อย่างมากเกินไปจะเป็นร้อนใน กินให้น้อยจะดีกว่า อุ๊ย ทำทำไมท่านอ๋องเซียนถึงมีกล่องอาหารสองใบล่ะ อาจจะเป็นแผนสำรองก็ได้หากคุณหนูเซินบอกว่ากล่องแรกไม่อร่อยก็สามารถทานอีกกล่องได้ ไม่ใช่ เป็นเช่นนั้นหรือ หากเป็นเช่นนั้นท่านอ๋องเซียนก็ทรงตั้งใจมากแต่น่าเสียดายอาหารผู้สืบทอดตรงนี้นั้นชั้นยอดเยี่ยม ข้าว่าท่านอ๋องคงจะหมดหวังแล้วล่ะ
เอ้ย เฮ้ย อย่าดูถูกสิ อย่าดูถูกพระเอกฉัน จริงเลยจริงเลย แต่พอตามตรงนะ ข้านึกไม่ออกแล้วอ่ะแม่ทัพที่น่าเกรงขามและกล้าหาญในสนามรบอย่างท่านอ๋องเซียนจะทำอาหารอะไรได้บ้าง
ท่านอ๋องเซียน เราแข่งกันว่าใครทำอาหารได้ดีที่สุดไม่ใช่ แข่งว่าใครทำอาหารได้มากที่สุด ลองชิมของข้าสิ
ท่านอ๋องเซียนคนนี้เป็นคนช่วยคุณหนูและข้า ข้ายังรู้สึกดีกับคุณหนูด้วย หากคุณหนูแต่งกับอ๋องเซียนคงดีไม่น้อย
เอานี่เชียร์อ๋องเซียนนะครับ
แต่ผู้สืบทอดตรงนี้ก็ทำอาหารไม่แล้วเฮ้ยไม่อยากให้อ๋องเซียนแพ้เลย
มะไม่มีทางนี่เป็นอาหารที่ท่านอ๋องเซียน ที่ทรงเย็นชาโหดเหี้ยมทำมันหรือ เท่าเขาคืออ๋องเซียนจริงๆหรือหรือว่าเป็นนักต้มตุ๋นที่สวมหน้ากากปลอมตัวมา ไม่ใช่เป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างสี และระหว่างสีกลิ่นและรสชาติเท่านั้นพระเจ้าดูสิการตกแต่งจานและการจัดจานอาหารล้วนได้รับการออกแบบมาอย่างดีไม่ใช่ ไม่ใช่แค่สวยงามแต่ยังมีคุณค่าทางโภชนาการที่ดีต่อสุขภาพ เมื่อเทียบกับอาหารของท่านอ๋องเซียนแล้วอาหารของท่านผู้สืบทอดตงหลิงไม่มีอะไรเลยจริงๆ
นี่เขามีความเชี่ยวชาญในการทำอาหารมากเลยเหรอ ช่างเป็นพ่อบ้านที่ดีจริงๆ คุณหนูนี่อาหาร นี่อาหารพวกนี้ท่านออกเซียนทรงทำเองทั้งหมดเลยหรือเจ้าคะไม่น่าเชื่อ
และทั้งหมดนี่คืออาหารที่ฉันชอบจะบังเอิญอะไรขนาดนี้ ไม่ได้ดูเหมือนฉันจะหิวแล้วอ้าไม่น่าท้องร้องแล้ว ดูเหมือนฉันไม่มีทางเลือกนอกจากต้องยอมรับว่าอาหารเหล่านี้ถูกปากมาก เพราะว่าเออ ดูเหมือนว่าเราจะมีผู้ชนะแล้วตอนนี้ เจ้าหิวก็กินเถอะ ต่อไปอยากกินอะไรข้าจะทำให้เจ้ากินทุกวัน ไม่เสียแรงจริงๆที่ส่งคนไปหาความชอบของนาง และยังเรียนรู้การปรุงอาหารที่นางโปรดปรานจากพ่อครัวที่มีชื่อเสียง โอเค รู้แล้วมันทำอาหารได้ไง ข้าคิดว่าวันนี้ข้าจะให้นางได้ลิ้มรสอาหารที่ข้าทำ วันนี้นางได้จัดการทดสอบทำอาหารขึ้น ก็ถือว่าใจของเราตรงกัน No นึกไม่ถึงเลยว่าท่านอ๋องเซนจะมีฝีมือถึงเพียงนี้ สามารถทำอาหารอันโอชะแสนอร่อยได้ ทำให้ฮวาเอ๋อต้องชื่นชมแล้ว ฮวาเอ๋อพอใจเช่นนี้ ดูเหมือนว่าข้าจะเป็นผู้ชนะ ดังนั้นฮวาเอ๋อเจ้าต้องแต่งกับข้าเป็นชายาข้า อ๋องเซนคนนี้มีทักษะการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมทำอาหารก็อร่อยนี่มันเกินไปแล้ว แม้ว่าข้าจะไม่ยินยอมแต่อาหารของอ๋องเซนก็ปรุงมาอย่างปราณีตและตกแต่งอย่างพิถีพิถันการทดสอบนี้ถือว่าเขาชนะ แต่แล้วยังไงล่ะ จะให้ข้าปล่อยผู้หญิงที่ข้ารักไปง่ายๆหรือ เจ้าจะต้องพาตนข้าจะต้องพาตัวนางกลับไปด้วย ท่านอ๋องเซนในครั้งนี้ท่านชนะแต่การทดสอบยังไม่จบนะเพคะหม่อมฉันคิดว่าอาหารของพระองค์อร่อยแต่ว่า เพราะว่าเออ เอาอีกแหละ เพราะว่าเออไม่มีปัญหา วันนี้เจ้ามีบททดสอบอีกกี่ร้อยครั้งข้าก็สามารถผ่านมันได้ทั้งหมด ไม่ว่าวันนี้เจ้าจะมีกี่บททดสอบข้าก็พร้อมที่จะทำ ทำไมน้ำเสียงของอองเซนถึงได้ดูคุ้นนักเหมือนกับเซวนเซียวเลย ไม่มีทางจะเป็นแบบนั้นได้ยังไง พวกเขาสองคนเป็นคนเดียวกันได้ไง ฉันคิดเพ้อเจ้ออีกแล้ว เซียงหมิงนำตะกร้ามา ท่านอ๋องเซนทรงทำอาหารเก่งมาก และยังอดทนกับคำขอร้องของคุณหนูได้ด้วย พวกเขาเข้ากันได้อย่างสมบูรณ์แบบ ข้าหวังว่าจะผ่านบททดสอบสุดท้ายนี้ได้ นี่คือเจ้าดำสัตว์เลี้ยงของหม่อมฉันที่ปกป้องและอยู่ข้างกายหม่อมฉันตั้งแต่เด็ก และยังห่วงใยหม่อมฉันเหมือนคนในครอบครัว หากท่านอ๋องเซนสามารถทำให้เจ้าดำที่ภักดีต่อหม่อมฉันเข้าใกล้ได้ เช่นนั้นเซินเทียนฮวาจะเป็นพระชายาของพระองค์เพคะ ฮิฮิฮิฉันกับเจ้าดำมีจิตที่สื่อถึงกัน หากนายเข้าใกล้เจ้าดำได้ก็ ก็เท่ากับว่าได้รับการยอมรับจากฉัน เจ้าดำอย่าปล่อยให้เขาเข้าใกล้แกนะ อ๋องเซวนเกรงขามแม้แต่เสือยังไม่กล้าเดินเข้าใกล้ นับประสาอะไรกับแมวล่ะ ตอนนี้ท่านอ๋องเซวนเข้าใกล้แมวน้อยตัวนี้งั้นหวังว่ามันจะไม่ตกใจเขาหรอกนะ ได้ข้าจะลองดู
เหมียวที่แท้ก็เป็นเจ้า
อ๋ออีหยังวะนี่เจ้าดำแกทำอะไรนะปกติแกจะอยู่ห่างจากคนแปลกหน้าไม่ใช่เหรอทำไมอยู่ๆแกถึงเข้าใกล้เขา
นี่นอกจากคุณหนูกับข้าแล้วเจ้าดำไม่ค่อยเจ้าดำไม่เคยเอาหน้าไปถูกกับใครเลย แต่วันนี้มันทำให้ท่านอ๋องเซียนทรงสัมผัสมันหรือว่าคุณหนูบอกเจ้าดำสามารถช่วยนางเลือกสามีได้เป็นเรื่องจริงนี่มันสุดยอดเกินไปแล้ว ยังวะนี่ ห้ามเข้าใกล้ แบบนี้สิจึงจะถูกเมื่อกี้ฉันตกใจแทบตาย เอ๊ะไม่ใช่แบบนี้หรือ
<laughs> ท่านอ๋องเซวียนเจ้าทำไม่ได้จริงๆด้วยข้าคิดเอาไว้ไม่ผิดสัตว์ที่ไหนจะเข้าใกล้เจ้าได้แล้ว มันไม่มันเป็นไปไม่ได้ อีมันยากเกินไปสำหรับองเซวียนของเราจริงๆ
ฉลาดท่านอ๋องเซียนของเรามีลักษณะที่น่าเกรงขามในสนามรบทำให้เขา ทำให้สิงโตเชื่องอย่าง น่าเชื่อว่าสำหรับแมวแล้วตอนนี้แล้ว
ตอนนี้ท่าทางของเจ้าแมวที่เพิกเฉยต่อข้าเหมือนเจ้าของจริงๆแต่ข้ายังมีอีกวิธีหนึ่ง
หยิบออกมา
พระเจ้านี่มีอะไรผิดพลาดหรือในสนามรบท่านอ๋องเซียนทั้งกล้าหาญและน่าเกรงขามทำให้ศัตรูตกใจแต่นี่กลับถือไม้ล่อแมวติดตัวงั้นหรือยิ่งไปกว่านั้นเมื่อครู่พระองค์ทรงหยิบห่อปลาแห้งออกมาจากกระเป๋าด้วยงั้นหรือเออใช่เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอไปดูนิดนึง ไหนอะปลาแห้งเห็นแต่ไม้ล่อแมว
สำเร็จ นี่ไม่จริงใช่ไหมแผนของฉันพังหมดแล้ว
แต่ว่าทำไมปลาแห้งของเขาถึงดูคุ้นๆนะเหมือนกับปลาแห้งที่เซวียนเซียวให้ฉันเลย
เฮ้ที่รักเธอเลิกเธอเลิกโง่ได้ยัง
เหมือนว่าข้าจะผ่านการทดสอบของเจ้าแล้วดังนั้นข้าจะเป็นสามีของเจ้า เช่นนั้นหม่อมฉันรอที่จะแต่งงานกับอ๋องเซวียนเพคะ
อ้าฉันโมโหจะตายอยู่แล้วนะ
แผนการที่สมบูรณ์แบบของฉันพังหมดแล้วไอ้บ้าอ๋องเซวียน ไม่มีปัญหาข้าจะวางแผนงานแต่งที่ยิ่งใหญ่เพื่อเจ้า เจ้าแมวป่าพูดเช่นนี้ในใจคงคิดจะทำอะไรอยู่แน่ๆ
โอ้โหไม่นะผู้สืบทอดฉันหน้าหน้าหน้าเละเลย
ข้าไม่ยอมให้เจ้า ข้าไม่ยอมให้เจ้าแต่งงานกับผู้หญิงของข้าหรอกเดี๋ยว
อืมเขาเป็นผู้หญิงเธอตอนไหนฮะเลิกเพ้อฝัน
อ๋องเซวียนตราบใดที่ข้ายังอยู่ข้าเจ้าอย่าได้คิดที่จะแต่งงานกับนาง
อ๋องเซียนและคุณหนูเหมาะสมกันมาก คุณหนูได้พบกับคนที่รักนางแล้วไม่ใช่นางรักนะคะรักนางแล้ว
อืมเรื่องงานแต่งของเสินเทียนฮวาก็ตกลงกันได้แล้วให้นางแต่งกับองค์ชายรองก็ดี
ฝ่าบาทหม่อมฉันคิดว่าเราควรกำหนดวันแต่งงานของอ๋องเซียนและเสินเทียนฮวาให้เร็วที่สุดนะเพคะวันที่สิบห้าเดือนหน้านี้เป็นวันมงคลทรงคิดเห็นเช่นไรเพคะ
เสด็จพ่อเสด็จแม่ลูกเพิ่งออกไปเปลี่ยนเสื้อแค่ครู่เดียวทำไมการทดสอบถึงจบเร็วเช่นนี้พะยะค่ะทำไมน้องรองถึงได้แต่งงานกับเซินเทียนฮวาแล้วงานมั่นของลูกจะทำเช่นไรพะยะค่ะ เอาแบบนี้ก็แล้วกันพ่อจะให้เจ้าแต่งงานกับเซินไปเหลียนน้องสาวของเซินเทียนฮวา เมื่อเทียบกับเซินเทียนฮวาและเซินไปเหลียนกับน่าเบื่อและจืดชืด แต่ข้าต้องยอม ข้าต้องยอมและแต่งงานกับเซินไปเหลียนจริงๆงั้นหรือ เจ้าลังเลอะไรอีกจะไม่ยินยอมหรือเจ้าไม่สามารถชนะใจเซินเทียนฮวาได้เจ้ายังจะคิดอะไรอีก พะยะค่ะลูกน้อมรับคำสั่ง มันยังไม่จบหรอกทั้งเซินเทียนฮวาและเซินไปเหลียนต่างก็ดี ข้าต้องการทั้งคู่ อีบ้าตัณหาอีบ้ากาม อีชมตืด ชมตาม
คุณหนูท่านเป็นอะไรไปเจ้าคะตั้งแต่อยู่ที่ว่างท่านก็ดูหนักใจตลอดเวลาเลย
ที่จริงแล้วข้าไม่อยากแต่งงานกับคนในราชวงศ์เลย ข้าแค่อยากเป็นเซินเทียนฮวาที่มีอิสระไร้ข้อจำกัดใดๆแต่งงานกับผู้ชายที่ข้าชอบจริงๆแม้ท่านอ๋องเซยเป็นคนดีเขาดูแลข้าและช่วยเคยช่วยเหลือข้า แต่ข้า
คุณหนูหากท่านไม่อยากแต่งกับอ๋องเซิน เช่นนั้นเราหนีเถิดเจ้าค่ะ
ตอนที่ แปดสิบเก้า นึกไม่ถึงเลยว่าเด็กผู้หญิงที่มีบุคลิกบนแบบเซียงหนิงจะบอกให้ฉันหนีงานแต่งเธอกำลังช่วยฉันคิดจริงๆสินะ
<laughs> นึกไม่ถึงเลยว่าข้าจะได้เห็นภาพนายและบ่าวที่ลึกซึ้งถึงเพียงนี้ เย้ยหยัด
ทำไมวันนี้น้องถึงมาหาพี่ที่นี่เล่า
ข้าต้องการสาวใช้มาล้างเท้าให้ข้าข้าคิดว่าเซียงหมินสาวใช้ที่อยู่ข้างกายของพี่ก็ไม่เลวท่านพี่ยกสาวใช้คนนี้ให้ข้าเถอะ
ต้องการเซียงหมิงหรือเจ้ามีสิทธิ์อะไร
สิทธิ์อะไรเงินหรือมีข่าวว่าข้ากำลังจะเป็นชายาอรุณทายาทแล้วต่อไปข้าก็จะเป็นมารดาของแผ่นดิน มารดาของคนทั้งใต้ล่ะตอนนี้ ข้าต้องการสาวใช้ของเจ้าทำไมจะไม่ได้แล้วนางตัวดิฉันเทนวาในสุดข้าก็กลายเป็นชายาอุคทายาทข้าจะเหยียบย่ำเจ้าไปตลอดไป <laughs> แม้
รัชทายาทของเจ้าดีเลิศเลอมาจากที่ใดกันหรือ จะดีกว่าอองเซวียนของพวกเราหรือไม่
ใช่แล้วเจ้าค่ะเป็นแค่สาวใช้ของคุณหนูรองจะได้ความดีความชอบช่างเป็นเกียรติจริงๆ เป็นเกียรติหรือข้าไม่สนหรอกเซียงหมิงจะรับใช้คุณหนูและภักดีต่อคุณหนูตลอดไป คุณหนูของเจ้าจริงๆนี่นะข้าก็จะเป็นชายาอุสทายาทเมื่อเห็นข้าคุณหนูของเจ้าก็ต้องคุกเข่าเคารพข้า แง้วกัดแม่งเลย หลีกไป เจ้าดำ
เซียงหมิง เปิดลิ้นชักใต้โต๊ะนำสิ่งนั้นขึ้นมาให้ข้า
เจ้าค่ะ ลิ้นชักงั้นดิหรือว่าพี่จะมอบของขวัญให้ข้าเพราะข้ากำลังจะกลายเป็นชายารัชทายาท
เห็นไหมเนี่ยอะไร
พี่อยากจะเซ็นให้หวานตัวดีเจ้าตีข้าอีกแล้วหรือข้าเป็นชายารัชทายาทนะจะกล้าได้ยังไง
เฮ้
เพี้ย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 คุณคุณหนูใหญ่ครั้งนี้ใช้แส้ตีคุณหนูรองหนักกว่าครั้งก่อนอีกโหดร้ายเช่นนี้ข้าข้าขอซ่อนตัวอยู่ตรงนี้ดีกว่า คุณหนูทำได้ดีมากเจ้าค่ะคุณหนูรองชอบหาเรื่องใส่ตัวคนอื่นเกิดจริงๆ
คุณหนูใหญ่ขอรับในวังสังคมฮะ เออในวังส่งคนมาที่นี่ขอรับเชิญคุณหนูเชิญท่านและคุณหนูรองไปรับราชโองการที่ห้องโถง ครั้งนี้ถือว่าเจ้ารอดตัวไป
รอข้าได้รับราชโองการเป็นชายารัชทายาทก่อนเถอะข้าจะจับเจ้าเข้าคุกข้อหาทำร้ายชายาองค์ทายาท จากนั้นข้าจะซื้อตัวผู้คุมให้ทรมานเจ้าในคุกให้ตายเป็นพันๆครั้งเพื่อระบายความแค้นในใจของข้า
โอ้โหนึกว่านางโลมแต่งตัวซะแบบอืมไม่แก้ผ้าเลยละหนู ห้องโถงในตระกูลเซิน มีราชโองการอุ้ย ตกใจเม็ดกุดมีราชโองการฝ่าบาททรงมีพระบัญชาด้วยบุตรสาวใหญ่ตระกูลเซินอ่อนโยนซื่อสัตย์มีโฉมงดงาม สุดความสามารถ และข้าเออข้าและฮองเฮาชื่นชอบณที่นี้อนุมัติให้แต่งงานกับอ๋องเสวียนเป็นพระชายาอ๋องเสวียนแต่งงานจัดงานแต่งจะจัดขึ้นในวันที่สิบห้าค่ำเดือนหน้า
เซินเทียนฮวารับราชโองการเพคะขอพระทัยฝ่าบาทขอพระทัยองค์เฮา ลูกข้าทำได้ดีมาก
ยอดเยี่ยมเลยจริงๆอ๋องเสวียนผู้น่าเกรงขามคนนั้นจะเป็นลูกเขยของข้าแล้วว่าเออทำให้ข้ามีหน้ามีตาจริงๆ
เป็นแค่ชายาอ๋องเซียนนางไม่มีอะไรเทียบข้าได้ชายารัชทายาท หลังจากประกาศราชโองการแล้ว ข้าจะรอดูเถอะว่ารอดูเถอะข้าจะเหยียบย่ำเจ้ายังไง
ขอแสดงความยินดีกับคุณหนูใหญ่เซินด้วยตอนนี้ท่านก็เป็นชายาพระชายาของท่านอ๋องเสวียนแล้วฝ่าบาทยังทรงมอบของขวัญให้ท่านด้วย อ๋อทองมาเลย
ตอนที่เก้าสิบว้าวผ้าไหมที่ฝ่าบาทประทานให้คุณหนูเซินสวยมากเลย คุณหนูเซินโชคดีมากเลยนะไม่เพียงแต่ได้แต่งงานกับท่านอ๋องเซียนแต่ยังได้รับของขวัญจากฝ่าบาทอีกด้วย เสื้อผ้าที่ทำจากผ้าไหมนี้ เนื้อดีจะต้องสวยงามมากแน่ๆข้าอยากได้ผ้าไหมแบบนี้เหมือนกันนะ
คุณหนูใหญ่เซินฝ่าบาททรงให้เรานำผ้าไหมปักลายหงขู่หลิงหลงจากคลังสมบัติของราชวงศ์มาให้ท่าน โดยเฉพาะเพื่อให้ท่านนำมาทำนำมาทำชุดแต่งงาน ท่านอาจไม่ทราบว่ามีเพียงองค์หญิงที่ได้การโปรดปรานเท่านั้นที่จะสามารถนำผ้าไหมนี้ไปทำชุดแต่งงานได้ แต่ว่าฝ่าบาททรงให้ความสำคัญกับคุณหนูเซินมาก เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เทียนหัวได้รับความได้รับของขวัญจากฝ่าบาท รบกวนกงกงแสดงความขอบคุณฝ่าบาทแทนข้าด้วย
อะไรนะเซินเทียนหวาเป็นแค่ชายาอองเซินแต่นางได้รับผ้าไหมอันล้ำค่าเช่นนี้ รอของขวัญที่ข้าได้รับก่อนเถอะ จะต้องไม่ได้ไปกว่าของนางแน่ๆจัดสีหน้า กงกงแล้วราชโองการของข้าล่ะ
อ๋อ เจ้าหรือ เกือบลืมไปเลยฝ่าบาทให้เรานำคำแถลงปากเปล่ามาให้เจ้า
แค่แค่คำแถลงปากเปล่าไม่ใช่ราชโองการหรือ นี่สวีกงกงคงไม่ได้ทำพลาดใช่หรือไม่
ข้าได้แต่งงานกับองค์รัชทายาทนะ ทำไมถึงได้แค่คำแถลงปากเปล่าแล้ว เจ้าแค่แต่งเป็นชายารองขององค์รัชทายาทจะได้รับราชโองการของฝ่าบาทได้เช่นไร แม่ทัพเซินโปรดสั่งสอนคุณหนูรองของเจ้าหน่อยนะ เออ ขอรับ เฮ้ยเซินไปแล้วทำให้ข้าต้องผิดหวังมากขึ้นเรื่อยๆ ช่างเถอะ ข้าก็ไม่ได้คาดหวังว่านางจะเพิ่มความรุ่งโรจน์ให้หน้าที่การงาน ให้ข้ารองมีเทียนหวาคนเดียวก็พอแล้ว
อะอะไรนะชายารอง องค์รัชทายาทหรือ เออคุณหนูเออนี่เป็นแค่ชายารองชายา ที่จริงก็คือนาวบำเรอนั่นแหละ
จริงด้วย นึกไม่ถึงเลยว่าคุณหนูที่ทุกคุณหนู ทุกคนในจวนนี้สุดท้ายชะตากรรมการแต่งงานจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เจ้ากำนันพูดอะไร คุณหนูรองเป็นลูกภรรยารอง ไม่มีทางเทียบกับคุณหนูใหญ่ที่เป็นลูกภรรยา แต่งได้หรอก ห้องของเซนไปเลย แป๊บนะทุกคนเดี๋ยวมา
ชายารอง
ใครพูดนี่ อ๋อถูกแล้ว
ชายารองเป็นชายารอง ข้าเป็นแค่ชายารองของรัชทายาท นึกไม่ถึงเลยว่าคุณหนูจะไม่ได้เป็นพระชายา แต่เป็นแค่ชายารองสถานะของนางจะเทียบกับคุณหนูใหญ่ได้ยังไงล่ะ แทนที่ข้าจะรับใช้คุณหนูรองช่วยข้าไปสวามิภักดิ์กับต่อคุณหนูใหญ่ยังดีกว่า ไม่แน่ว่าข้าอาจจะมีอนาคตที่ดีกว่านี้
เซียงหมิง เอาผ้าไหมพวกนี้ออกไปเถอะ เอาผ้าไหมพวกนี้ออกไป
เจ้าค่ะคุณหนู
ผ้าไหมพวกนี้สวย
ผ้าไหมพวกนี้สวยงามมาก แต่คุณหนูไม่แม้แต่จะเหลือบมองเลยสักนิด
ดูเหมือนว่าเจ้าจะมีเรื่องหนักใจนะ ดูเหมือนว่าเจ้าจะมีเรื่องหนักใจนะ เอ๊ะ เซวนเซียว เจ้ามาได้ยังไง อ๋อ ข้าไม่ได้มีเรื่องหนักใจอะไรหรอก ข้าแค่วางแผนที่จะหนีงานแต่งเท่านั้น หนีงานแต่งหรือ หากไม่ชอบท่านอ๋องเซวียนแล้วคุณหนูใหญ่ตกหลุมรักใครหรือ อย่างที่คิดเลยนางยังไม่สามารถยอมรับข้าในฐานะอ๋องเซวียนได้ หากพูดความจริงออกไปว่าฉันเกิดใหม่ในร่างนี้เกรงว่า ข้าไม่มีใครทั้งนั้น ข้าแค่ไม่อยากแต่งงาน เช่นนั้นเจ้าเขียนตัวอักษรเซวียนบนโต๊ะทำไม หรือว่า นี่ นี่มันไม่เกี่ยวอะไรกับเจ้า แย่ละ เมื่อกี้ฉันมองไปที่ดวงจันทร์แล้วก็เผลอนึกถึงเซวียนเซียว ฉันถึงฉันจึงเขียนชื่อของเขาลงไปโดยไม่รู้ตัว แล้วตอนนี้ก็ถูกเขาจับได้น่าอาย